ดูนะครับขวดน้ำ โอ้โห อลังการอลังการ อลังการงานสร้าง ดูนะครับ หัวน้ำศอกฟ้าแล้ว ครับปาดหลายทีหน่อยนะ เดี๋ยวต้องขอตัวทำก่อน น่าจะไม่มีที่ ห้อยท้ายครับ ดูหัวน้ำนะครับ ไปไม่ถึงเดี๋ยวก่อน เพื่อนดูกันอีกข้างหนึ่งโอ้โหน้ำหวาน ดูดูครับ นี่ผมปาดเกสรไปแล้วนะครับ เกสรไม่มีครับ น้ำหวานดูครับเป็นซอกครับ ซอกไม่พอ จุดหมายเราจะอยู่บนเขานู้นนะครับ บนเขาลูกสูงนู้น ข้างหน้านะครับ สองข้างฝั่งก็เป็นทุ่งนาครับ สวยงามครับ ทางที่เรามากันนี่รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับ ครับเพื่อนๆเราก็มาถึงตีนเขาแล้ว นี่ครับ จะเป็นร่องเขาลูกนู้นนะมั้งครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ครับ ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วเดินเข้ามา สักประมาณ 20-30 เมตรแล้ว โอ้โหใหญ่ครับ โอ้ยกำลังเต็มเลยเนี่ย
เออ
สวยครับ นี่ครับ โอ้โห
สวยมากเลย
สวยมากครับ เล็บเยี่ยวหรือเปล่านะ
ไปช้างกันกี่บัว มันจะเบี้ยวกิ่งนึง
เอาละครับ เพื่อนๆสวยงามมากครับ โอเคครับหัวน้ำเป้งเลย หัวน้ำบึ้มเลยครับ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับมี FC เป็นคนพามานะครับ มายืนโคนต้นแล้วสูงประมาณสัก5 เมตรได้ ถ่ายย้อนแสงนะครับ ดูครับโอ้โหดูหัวน้ำดูครับโอ้โห
โบ มันบานเบ้งเลย ใหญ่มันบานมันล่มเลย
สุดยอดเลยครับ
โอ้โหมันทอนแทง
ดูดิครับสุดยอดเลยหัวน้ำโอ้โห แหมถ้าไม่ย้อนแสงนะเหมาะเลยเนี่ย เราจะมีที่ถ่ายไหมนะ
มีทั้งหมดทึบอ่ะไอ้แถบเดียว คืนนอนไม่หลับแม่กลัวจะไป
สวยงามครับสวยงาม โอ้โหเห็นหัวน้ำแล้วโอ้โหอยากเห็นข้างในจริงๆเลย โอ้โหเรามาลุ้นกันครับเพื่อนๆ จะตักสักกี่ขวด ผมว่ามี6มี7ขึ้นแล้วมั้ง ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับคนเจอนอนไม่หลับครับกลัวหาย
โอ้โห
<laughs> นี่ก็เซียนพึ่งนะครับ
เจอจะจะเดียวกัน
เซียนพึ่งเหมือนกันมาหาเห็ด เขาเจอเขาก็เลย
มันเอาน้ำมันเอาตัวไอ้กิ่งไม้ตรงนั้นมันบินข้ามมาทางนี้
นั่นมาบอก แต่พี่เขาขาไม่ดีครับ ขึ้นต้นไม้ไม่ค่อยได้ขาสั้น บอกแล้วอย่าทำเยอะ <laughs> ครับเพื่อนๆดูหลังซะก่อน เม็ดฟ้าครับ ดูน้ำหวานนะครับ ศอกฟ้าครับ โอ้ย ดูนะครับ <coughs> มือปิดไม่มิดเลยอะ ปิดตาด้วยครับโอ้โหสุดยอดครับแห่งความงาม ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูหัวน้ำกัน นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับหัวน้ำ โอ้โห อลังการอลังการ อลังการงานสร้าง ดูนะครับ หัวน้ำศอกฟ้าแล้ว ครับปาดหลายทีหน่อยนะ เดี๋ยวต้องขอตัวทำก่อน น่าจะไม่มีที่ ห้อยท้ายครับ ดูหัวน้ำนะครับ ไปไม่ถึงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำให้ดู ขอจัดการน้ำเล็บเยี่ยวสักหน่อยนะครับ เพื่อนดูกันอีกข้างหนึ่งโอ้โหน้ำหวาน ดูดูครับ นี่ผมปาดเกสรออกไปแล้วนะครับเกสรไม่มีครับ น้ำหวานดูครับเป็นซอกครับ ซอกไม่พอ ดูนะครับนี่เฉพาะน้ำหวานนี่ผมปาด แยกหลังแล้วนะนี่หลังอยู่ข้างล่างครับ นี่เฉพาะน้ำหวานเนี่ยซอกผมชูมือสุดนิ้วเลยนะซอกนึงยังไม่พอครับซอกฟ้าครับ โอ้โหครับ เป็นที่อลังทางมากเลย นะครับเดี๋ยวเรามาชมปาดหัวน้ำกัน ภาพอาจจะได้แค่นี้นะครับ ชัดไหมเอ่ย หนึ่งก้อนครับ งดงามครับ ทีนี้ดูหลังนะครับ ชัดไหมเอ่ย ขอเอาน้ำลงไปไว้ข้างล่างก่อนครับนะ ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงกันครับ โอ้น้ำบาดจุใจเลยครับ เตรียมถุงสำรองแล้วเนี่ย ดูครับ เพื่อนๆว่าก้อนนี้กี่โล ครับ ก้อนนี้กี่โล หลังเดียวกันนะครับ ตัดเป็นสองก้อน ครับ ลงจะปลูกส่ง ต้องไปให้ชัวร์ครับ ถุงรั่วกลางทางไม่ได้ <laughs> อุ้ย อันไหนแตกนะ
แตกบน
แตกบนแล้วไป ตรงนี้กิโลครับ <laughs> ถุงนี้ปาดก้นขอนครับถุงนี้ปาดก้นขอนเพราะว่ามันน้ำหนักมันเยอะแล้ว นี่ครับให้ดูกันแจมๆเลยปิดตาสวยงาม รังช้างก้อนนี้ไม่ค่อยสวยตัดทีแรก
ปากเปลอะหน่อย
ปากมันเปอะไปหน่อยเพราะว่าต้องแย่เข้าข้างครับ ต้องแย่เข้าร่องกลางมันเนี่ย ถ้าไม่แย่เข้าร่องกลางนี่ก็คงจะสวย
นี่
นี่นะครับ ปิดตาสวยงาม โอ้โห
ใกล้ไป
อลังช้างครับ ปิดตาสวยงามมันโต้แสงไปหน่อยเนอะ เสียดายครับ นี่ก็ประมาณ6 โลได้แล้วเนี่ย ก้อนนั้นก็ประมาณ8 โลเป็นน่าจะเป็น10ประขวดนะครับ ขึ้น ไม่ได้โม้นะ เพราะมันไม่ใช่สมรักคำสิง คุ้มนะครับ ได้หลังอีก 3-4 กิโลเดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> กันพลาด พี่นั้น10ไหม ฮะ10ไหมครับ เพื่อนๆนี่หลังเดียวนะ10ขึ้นครับ10ขึ้น
รูดลมออกก่อนลมมัดอีกที มันโป่ง
ครับคนพามานี่ยิ้มแป้นเลยอะ <laughs> คนไทยก็ยิ้มแป้นครับได้คลิปสวยๆไปฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆหลังที่2ของวันนี้ อยู่ข้างหน้าเรานี่แล้ว อาจจะมองไม่เห็นครับทวนแสงหน่อยนึง เดี๋ยวก็ มาดูกันครับว่าเป็นไง ครับมาชมหน้านะครับ กำลังเต็มเลยครับ เพื่อนๆติดตามรับชมได้ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนก่อนแป๊บหนึ่ง ครับเดี๋ยวไต่กิ่งนี้ขึ้นไปอีกหน่อยนึง ตอนนี้ก็อยู่กับผึ้งเรียบร้อยแล้วครับ หลังกำลังเต็มครับสวยงามครับหลังนี้ผ่านโทน วันนี้วันที่4ใช่ไหมเอส วันนี้วันที่4ครับ4 ตุลาคม 2563เราก็ได้มาตีผึ้ง หลังนี้เป็นหลังที่2นะครับ ดูกันเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆต้องใช้มีดใหญ่นะครับวันนี้ ขออนุญาตเพื่อนๆใช้มีดอันใหญ่ แกะครบเป็นปอที่3แล้วนะครับ นี่ครับ เพิ่มฝันช่วยมันหน่อยนึง เกกาครับกิ่งนี้ บังไหมครับต้องขอตัวปาดเกสรก่อน ครับเกสรได้หน่อยนึง สัก3 ขีดฟ้าได้
ที่ปาดเอาไม่แตกต่างกันมากเลย ถ้าหลังไหนที่ว่าหัวน้ำ ปาด ก่อนง่ายๆก็จะเอาหัวน้ำออกก่อนนะครับผมแล้วรังเก็บทีหลัง แต่ถ้ารังไหนที่ว่ารังมันขวาง แล้วเอาน้ำก้อนหัวน้ำยากเราก็จะปาดรังออกก่อน แล้วแต่ ทางจะสะดวกแบบไหน
นี่ใช้ได้ทุกส่วนนะครับอันนี้ไปทำขี้ผึ้ง
ไม่จะเป็นเลี้ยงตัวเราเอง ผมแย่นะครับ
นี่ครับ ขาวไม่ขาวดูเอาครับขาวโบ๊ะ นี่ครับขาวโบ๊ะโบ๊ะเลย ครับเราใส่ถุงมาแล้วนะทีนี้ก็ตาน้ำหวานอันเนี้ย ขอเก็บเกสรก่อนนะครับ ดูกันเกสรแน่นๆเลยนี่ ดูเกสรครับแน่นๆเลยสวยๆครับ ไปกันแบบสวยๆกันเลยครับ ทีนี้ก็ตาน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งของเราก็ค่อนข้างจะสวยงามมีคุณภาพนิดหน่อย แต่มันเป็นช่วงล่างฝนตกสักนิดครับ โอ้ถ้าเป็นช่วงเดือน 5นะโอเคเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สวยเลยปิดตาอยู่ในมือผมแล้ว ผึ้งเอ้ยจะบินก็บินออกไป ขวดฟ้าเอส ไม่เต็มซอง ไม่ได้ครึ่งของเมื่อเช้าเลย <laughs> เสี้ยวก็ไม่ได้ ไปครับได้เวลาลงแล้ว เราก็เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วหน้ากงหน้ากากก็ปิดมัน <laughs> ลงครับ